สวัสดียามเช้านะจ๊ะเนาะพี่น้อง 7 โมงเช้าจ้า แต่วันนี้ไม่มีแดดเลย บรรยากาศคล้ายๆแบบว่า ฝนสิตกห้ำอันดอกมะม่วงนะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นก็มาตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ พากันมาตัดหญ้าแต่เช้าแล้วข้อยก็หดต้นไม้ รอเพิ่นเนาะจ้า เดี๋ยวอัปเดตแจนี่พี่น้องภูมิใจภูมิใจคัก อันนี้เป็นผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบ่แม่นผักบุ้งจีนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผักบุ้งแก้วนะจ้านี่ พอหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมนะพี่น้อง แล้วก็ พอมันใหญ่มันยาวจักหน่อยก็สิตัดกินเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิตัดกินแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าผักบุ้งแก้วเนี่ยมันสามารถ ถ้าใครเข้าไปดูใน TikTok เนาะเขาจะ ตัดขายเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด ที่ว่าเขาใส่อัน ผักบุ้งแก้วก็คือผักบุ้งที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องนี่ ค่อยสั่งมา สองถุงนะจ๊ะเนาะถุงละ100อันนี้ก็ถุงหนึ่งพี่น้องก็ออกแล้วจ้ะ โอ้ยภูมิใจหลาย เรื่องผักไม่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่เมืองไทยนี่ หรือว่าอยู่ฝรั่งเศสก็กะยาข่อยบ่ค่อยได้ซื้อผักเนาะจ้ะข่อยสิปลูกเอง เดี๋ยวรอบนี้ข่อยสิซื้อไปปลูกอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเดี๋ยวสิสั่งในเน็ตไปปลูกอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เรา โอ้ยข่อยเอาผัก ชะอมเมื่อวานนี่ข่อยลืมเอาพี่น้องนี่ละเดี๋ยวสิเด็ดใส่พร้อมกันนี่สิเด็ดเอาไปน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตอนนี้เราเปิดน้ำใส่ชะอมอยู่เนาะ แล้วก็ชะอมเราโค้งๆไว้หมดแล้ว เพราะว่า ถ้ามันโค้งแล้วมันออกนะพี่น้องแม่นความเพลินอยู่ อันนี้เรียนสูตรใน TikTok เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่อยก็เรียนสูตรใน TikTok เนี่ยพี่น้อง ตอนแรกมันไม่ออกมันไม่ค่อยออกอะนะแต่มารอบนี้นะโอ้ย คักคักข่อยกะสิ เก็บ ไปเอ็นไส้ทอดไข่อยู่พี่น้อง คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้แตกเยอะ แต่ก็บ่เป็นอย่างพี่น้องมันก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ พอดีบ่เหลือ อันนี้เป็นปลอดสารพิษ 100%จ้า <laughs> เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ นิดๆน้อยๆบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งแล้ว เดี๋ยวอันนี้เป็นหญ้าที่สับเนาะเป็นมายาลาบ มายาลาบที่ซับซับซับไว้นะพี่น้อง กะเบิ้งนี่ละว่าสิกวาดหรือบ่กวาดเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วสำหรับตัดหญ้าที่สวน รอ เพิ่นมาส่ง นอกดาวนะจ๊ะเนาะ สวา <laughs> เครื่องตัดหญ้าก็มาจากฝรั่งเศสด้วยพี่น้องเอ้ย สวนก็กำลังเขียวนะจ๊ะเนาะพี่น้องนี่ กำลังเขียวให้เบิ้ง วันนี้ไม่มีแดดนะแต่ร้อนมาก เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะ นี่หมากข้าวโพดกำลังใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ พาเพิ่นนั่น เมื่อก่อนพี่น้อง เพราะว่า มันเสร็จแล้วเนาะ เอา มีปลาป่ามื่อนี่ โอ้ย ปลากระบกขึ้นพี่น้อง สงสัยโดน กินไปแล้วพี่น้อง ไม่ขึ้นเลย ไม่มีปลาเลย สงสัยพี่เฮมพี่น้องกินแล้วนี่นะ เว้ย เดี๋ยวให้เบิ้งนะจ้าเมื่อนี้ได้งานอย่าง นี่พ่อบ้านทำมุมนี้สะเกี้ยงเลย นี่เด้อพี่น้อง ก็กวาดกวาดไว้ ล้อเผานะจ๊ะเนาะ เผาก็จะเป็นกองไอ้มายาลาบเนาะจ้ะ ส่วนอัน หญ้าแห้งอันนี้ก็สิกองไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ ไว้ใส่ประโยชน์ นี่ตรงนี้ สิได้ก่อไอ้เผามายาลาบกองหนึงจ้ะ นอกนั้นเป็นหญ้าแห้งเนาะจ้ะ 11 นาฬิกาแล้วสิพาเมื่อแล้วนี่ สงสัยสิได้ไปฉีดยาพี่น้องเจ็บแอว เจ็บแอวคักนอนบ่ได้เลย เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พาไปฉีดยามื้อนี้ ก่อนเมื่อพี่น้อง ภารกิจของทุกวันก่อนกลับจ้า นี่ บ่ได้ธรรมดาเด้ ถ้ามันขึ้นก็คือ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง บ่เห็นอีหยัง